สวัสดีค่ะ คุณโสด ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ มาดูไพ่พลังงานเรื่องความรักของคุณก่อนเลย นะคะ คนโสดนะ ไพ่ Strength ค่ะ แน่นอนว่าเรื่องความรักครั้งเก่าเนี่ย กลับมาวนเวียนในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ แต่ว่าก่อนที่จะดูเหตุการณ์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันหรือก่อนหน้านี้ที่คุณเจออะไรมาบ้างค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนโสด สิ่งที่คุณเจอคือความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ แน่นอนเรื่องของคนเก่า ก็เหมือนจะกลับมา ก็ไม่กลับมาข้างๆคูๆไม่รู้จะเอายังไงกันแน่นะคะ แล้วก็บางทีมีปะทะคารมกันทางโซเชียลมีเดียด้วย นะคะ บางคนบางท่านคนรักเก่าของคุณเขาได้ไปเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ก็เหมือนพยายามทำทีท่าอะไรบางอย่างเพื่อส่งสารให้คุณได้รู้ว่า คุณยังอยู่ในโมเมนต์นั้น คุณยังอยู่ในความรู้สึก พาคนรักคนใหม่ไปในที่ที่เขาเคยไปกับคุณ นะคะ หรืออันนี้มันหมายความว่าเป็นคนคุยเก่าก็ได้ด้วยนะคะ คนคุยเก่า คนรักเก่า นะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะคะ ก็คือเขาก็ยังทำกิจกรรมอะไรเดิมๆ หรือของที่คุณเคยให้ก็ยังอยู่ในห้องของเขา นะ สถานการณ์คุณกับคนรักเก่าเป็นยังไง มีการได้พูดคุยกันไหม ถ้าไม่ได้พูดคุยกันก็ต้องเห็นกันบ้างในโซเชียลมีเดีย เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเห็นเขา นะคะ แต่ก่อนหน้าที่จบกันมามันค้างคา มันไม่ได้เคลียร์ถึงความรู้สึกว่าจากกันมายังไงแบบไหนนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเลือกเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ The Lover คุณเองก็ขี้เกียจที่จะหาคำตอบ ส่วนเขาเองก็ไม่อยากจะหาคำตอบแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนเขาเองก็ไม่อยากจะให้คำตอบแล้วเหมือนกัน คนรักเก่าเขาคิดกับคุณยังไงคะ ขอสัก2ใบได้ไหม เขายังกำความสัมพันธ์ไว้อยู่เลย จริงๆเขาไม่อยากปล่อยคุณไปหรอกค่ะ แต่แค่ว่า พลาดคุณจับได้ซะก่อน นะคะ คือแต่ว่าเขาก็คิดจะไปข้างหน้าแล้วแหละปัจจุบันเนี้ย แต่ก็ยังเหมือนเหลือบมามองคุณอะเนี่ย เหลือบมาหันมองคุณอยู่ว่า เอ๊ะคุณจะยังไงนะ แบบไหนนะ เขาคาดหวังอะไรในตัวคุณไหมคะ คนรักเก่าคนนี้ ไพ่โปนิดหน่อย เขากลัวว่าเขาไปแล้วไม่ได้ดีกว่าคุณแค่นั้นเอง นะคะไพ่ออกจากโป๊ขอโทษที เขาคิดว่าเขาไปแล้วเขาจะไม่ได้ดีกว่าคุณ นะคะ หรือว่าไปแล้วจะต้องแบบโดนคุณสมน้ำหน้าแน่เลยอะไรประมาณนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เคย support เขาอย่างมากมายมาก่อนนะคะทำในสิ่งที่ดีๆให้กับเขาจนเขา ลืมไม่ได้นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ จะเป็นยังไงคะ คนโสด คุณมีโอกาสได้เปิดใจคุยกับใครคนหนึ่งค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นใครติดต่อให้ได้คุยกันนะคะ แต่ก็ยังไม่มีสถานะอะไร แต่ก็มีการได้เริ่มเปิดใจคุยแล้ว นะคะ มีการเริ่มเปิดใจคุยกันแล้วนะคะ แต่ไม่วายคนรักเก่าของคุณก็กลับมาป้วนเปี้ยนวนเวียนกับคุณอีกแล้วว่า เหมือนเขาจะทักกลับมาเอาของ ทักกลับมาถามเรื่องของของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณก็ตั้งแง่เลย ก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ ก็คุยได้เป็นเพื่อนกันนะคะ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่มีไหม เพราะอะไรอ่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก โอเค มีโอกาสค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ เพราะว่าอะไรคะ คุณจะไปรู้ความจริงแบบชัดเจนจากเรื่องคนรักเก่านะคะ รู้เหตุผลทุกอย่างเลยว่าทำไมเขาทิ้งคุณไป รู้แม้กระทั่งว่าเขาคบซ้อน เขาไปคบกับคนใหม่นะคะ หรือถ้าไม่เจอเรื่องนี้ก็คือเขาเหมือนมากลับมาพูดจาอะไรบางอย่างที่ไม่มีความถนอมน้ำใจคุณเลย พูดว่าทุกอย่างทุกเรื่อง คุณเป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ที่ทำให้มันต้องจบลงไพ่ The Death นะคะ นั่นแหละ พอหลังจากนั้นคุณ push up ตัวเองเลย เป็น The Empress เลยค่ะ ทำตัวเองให้สวยดูดีหล่อเท่ ทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่า และเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนใหม่คนคนนี้เลย ไพ่หนึ่งถ้วย นะคะ ความรักครั้งใหม่ก็ไปในทิศทางที่สดใสค่ะ แข็งแรง คุยกันเข้าใจ มีการไปเดทกันบ่อยมาก นะคะ แต่คุณจะค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึงอยู่ในความรู้สึกกลัวความรักอยู่ คุณก็เลยตั้งกฎกับคนใหม่ค่อนข้างเยอะ แต่ความสัมพันธ์ก็สามารถไปกันได้นะคะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบนะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบ่งครึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบ่งครึ่ง ยังไม่มีอะไรที่ จะดูชัดเจน แล้วก็เหมือนกับว่าเขายังครึ่งๆกลางๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับ อีกคนหนึ่งที่ยังอยู่วนเวียนอยู่ในชีวิตของเขา หรือในหัวใจของเขา แต่เดี๋ยวมาดูสถานการณ์กัน ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงคะ โอเค The Chariot เป็นการคบกันที่คุยกันแต่ก็เปิดเผยนะ แต่คุณก็รู้สึกว่าเหมือนเขาซ่อนความรู้สึก กับใครเอาไว้อยู่ อยู่ๆก็แบบมีโลกส่วนตัวอยู่ๆ แต่โลกส่วนตัวของเขาคือเขาไม่ได้บอกว่าเขาไปไหนหรือว่าทำอะไรให้คุณชัดเจนไง นะคะ และในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ popular พอสมควร ก่อนหน้านี้พวกคุณเคยห่างกันไปแล้วนะคะ ด้วยเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลด้วย ตอนที่ห่างกันไปอะเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ เหตุผลที่เหมือนดูเขาเงียบเขาเก็บตัวแล้วก็เขาไม่สม่ำเสมออะ ก็เลยห่างๆกันไปดีกว่า ตอนนั้นเลือกที่จะห่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วเป็นเขานั่นแหละค่ะที่กลับเข้ามา บางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ เขากลับเข้ามาแล้วก็ทำเหมือนเดิม เหมือนกับแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ปัญหาในความสัมพันธ์นี้มีอะไรอีกไหม ขอดูอีก2ใบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เขาเก็บภายในใจ แต่คุณยังไม่รู้ว่ามันยังไง มันอาจจะมีเรื่องของคนเก่า หรือคนรักเก่าของเขาที่ยังวนเวียนอยู่ หรือคนในหัวใจ หรือคนคุยเก่าที่เขาเคยคุย นะคะ ความสัมพันธ์ปัญหาของมันก็คืออะไรรู้ไหม เขาไม่ค่อยแคร์เราอยู่ๆจะไม่แคร์ก็ไม่แคร์ อยู่ๆจะไม่พูดก็คือไม่พูด อยู่ๆจะ introvert จะเก็บตัวก็เก็บตัว นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ขอดูหน่อย คนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ได้อยู่กับคุณมันเป็นการเรียนรู้นะ มันเป็นการเรียนรู้ เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะคะ แต่ว่าการขึ้นอยู่กับสถานะ เขามองว่ามันขึ้นอยู่กับเขา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เหมาะสม เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเองก็ชัดเจนแต่แรกแล้วว่าเขาก็ เป็นคนแบบเนี้ย เขาไม่ได้ให้ความหวังกับคุณไปไกลขนาดนั้น เขาก็เป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ย เขาเป็นคนรักตัวเองอย่างนี้ เขาก็เป็นรักตัวเองตั้งแต่ทีแรก สุภาพก็สุภาพอย่างนี้แต่ทีแรก ใจดีก็ใจดีอย่างนี้แต่ทีแรก พูดตรงก็พูดตรงตั้งแต่ทีแรกนะคะ ทีนี้ดูตัวคุณบ้าง คุณคิดยังไงกับคนคนนี้คะ คุณเองก็ชอบเขาค่ะ คุณชอบเขา แต่ว่าไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญนี่คือ มันมีเหตุมีผลในการชอบเขานะ คุณรู้สึกดีกับเขานะ อาจจะเป็นเรื่องด้วยของโปรไฟล์ แล้วก็คุณรู้สึกคุณรู้จักคนคนนี้มานาน คุณก็เลยรู้สึกว่าชินกับการมีเขาอยู่ ก็ไม่อยากจะปล่อยเขาไป นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นการอ่านสลับกันก็ได้นะคะ เขาอาจจะเคย support คุณหรือเคยช่วยเหลือคุณบางเรื่องบางอย่าง แล้วทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวคนคนนี้มาก จำไม่ลืมเลย แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นจุดหนึ่งที่ดึงคุณ ไม่สามารถดึงคุณออกไปจากเขาได้ มันเป็นเหตุผลหลักเลย ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่ทำให้คุณ ออกจากเขาไปได้นะคะ เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด คุยไปเรื่อยๆค่ะ ความสัมพันธ์เขา แต่เขาไม่ปล่อยคุณนะ เขากำไม้ไว้แน่เลย ไม่ปล่อยค่ะ แต่ก็อยากคุยไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าคาดหวัง ไปไกลแบบเพ้อฝัน แต่ก็ไม่ปล่อยอะนะคะ คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากเพียงใด คาดหวังนะคะ คุณมี passion ให้กับเขามากเลยทีเดียว บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณมี passion ให้กับคนคนนี้มากเลยทีเดียวค่ะ คุณมีความคาดหวังกับเขาพอสมควรเลย นะ ทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการเหตุการณ์การปรับตัวเกิดขึ้น พยายามจะปรับตัวเขาเองก็จะปรับตัวนะคะ เหมือนกับว่า มันมีเหตุการณ์ที่ว่าตัวคุณเองจะลุกขึ้น ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็คือแบบอยู่ๆก็จะไปบอกเขาว่าเออห่างกันเถอะ เป็น feel เหมือนอาจจะเมาหรือเป็น feel อาจจะแบบเบอร์หรือเป็น feel ที่แบบจิตตกอ่ะ เขาเองก็เลยเหมือนกับประมาณพูดขึ้นมาว่าโอเคจะรับปากว่าจะปรับตัวเอง แต่ปรับไปได้ไม่นานก็ไม่ มันก็ไม่พ้นความเป็นตัวเองอยู่ดีอ่ะเขาก็กลับไปเป็นตัวเองอยู่ดีอะค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสัปดาห์ที่2จะมีตัวละครสำคัญ เข้ามาค่ะ จะเป็นคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าของเขาเข้ามาปรากฏตัวให้คุณเห็นอาจจะเป็นโลกโซเชียลหรืออะไรต่างๆ คนคนนี้เป็นคนที่พ่อแม่ของเขาหรือญาติพี่น้องของเขารู้จักด้วย แล้วก็เหมือนยินดีต้อนรับอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณเข้าไปเห็นไปพบว่าอ๋อ คนนี้มีความสำคัญกับเขาเหมือนกันนะ แล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไง ก็ยังถูกดำเนินไปเหมือนเดิมนะคะ ยังมีการคบมีการคุยกันต่อไปเรื่อยๆ เขาจะเคลียร์อะไรให้ฟังหรือเปล่าเกี่ยวกับคนคนนี้ คนที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างปัญหาความสัมพันธ์ เขาไม่ได้เคลียร์อะไรอะไพ่บอกว่าคุณจะรู้เองไพ่ The Sun คุณรู้อะไรเอ่ย คุณจะรู้อะไรขอ3ใบ ขอ3ใบ คุณเป็นนักสืบโคนันเลยอะ คุณจะไปหาข้อมูลด้วยแล้วคุณจะรู้เอง มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างตกใจค่ะ คือคุณจะไปรู้ว่าเขากับคนนี้ยังไม่เลิกคุยกัน แค่ระหองระแหงกัน แล้วก็ห่างกันไปชั่วคราวแค่นั้นเองนะคะ หลังจากเหตุการณ์พอคุณรู้แล้ว reaction ของคุณจะทำยังไงต่อไป คุณก็มีจุดยืนของตัวเองขึ้นมาทันทีนะคะ คุณก็ไม่เข้าไปใกล้เขาแล้วค่ะ พยายามปล่อยมือผละมือออกมาแล้ว ส่วนเขาล่ะคะ เขาจะ reaction ของเขา หลังจากที่คุณรู้แล้ว เขาทำได้แต่ส่องโซเชียลมีเดียของคุณดูการเคลื่อนไหวของคุณค่ะ แปลว่าความสัมพันธ์นี้พวกคุณไม่ได้คุยกันเลย ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างไม่พูดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เงียบๆหายๆกันไปนะคะ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอดู message ที่เขาอยากบอกคุณไงสุดท้ายแล้ว message ที่เขาอยากบอกคุณคืออะไร The Hermit เขาอยากบอกว่าเขายังอยากอยู่คนเดียวอยู่ตอนนี้อยากคิดอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียวยังไม่รู้ว่าจะตอบอะไรกับคุณได้ บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน message ที่คุณอยากจะบอกเขาหนึ่งใบ King of Swords คุณพยายามคุณอยากจะบอกเขาว่าทุกวันนี้ฉันก็พยายามที่จะสู้กับความรู้สึกของตัวเองเพื่อให้เดินไปข้างหน้าให้ได้เหมือนกัน นะคะคุณทั้งสองคนไม่ได้จะหวังถึงอนาคตกันสักเท่าไหร่แล้วจากหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้เลยนะคะกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ไพ่สี่ถ้วยความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายไม่มี reaction อะไรต่อกันในความสัมพันธ์ในเดือนนี้เท่าไหร่ ขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะมันมีอะไรปัจจัยเป็นเหตุทำให้เกิดความเบื่อหน่ายกัน ในเดือนนี้ โอเคมีปากเสียงกัน มีปากเสียงกันค่ะน้อยอกน้อยใจกัน บางคนมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านด้วยนะคะ มีปัญหากันเรื่องว่าภรรยาท้องอยู่แต่ตัวเองก็แอบไปมีกิ๊กอันนี้ในบางคนบางท่านนะ นะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าความไม่ลงรอยกันปัญหาปากเสียง นะคะปัญหารักซ้อนปัญหามีมือที่สามเข้ามา ทีนี้ขอดูต่อว่าคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ เขาก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นนะ แล้วก็พยายามที่จะจัดการปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้าให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้เองเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันว่าจะให้มันไปในทิศทางไหน นะคะ เขาหวังความสัมพันธ์นี้กับคุณมากน้อยเพียงใดคะเขาคาดหวังแค่ไหน ไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่เลยค่ะตอนนี้แค่เอาชีวิตรอดไปวันๆกับปัญหาที่ก่อไว้ได้ก็พอแล้ว บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยดูสิพระจันทร์เศร้าเชียวนะคะ ตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ คุณรักตัวเองค่ะ คุณห่วงเรื่องทรัพย์สินที่มีต่อเขาหรือว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆมากกว่าละตอนนี้The Magician The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมตัวคุณเองจะใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดในการฮิลตัวเอง healing ตัวเอง ให้กลับมาฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด King of Wands ถ้าไปต่อก็ไปได้ถ้าไปต่อก็ไปไม่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ say goodbye ประมาณนี้นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่คู่ของคุณปิดคลิปไปเลยนะคะหมอไม่โกรธเลยนะไม่อยากให้ไปฟังแล้วก็ไปสะกิดใจเกิดจำเอาไว้แล้วก็ทำให้มีปัญหากันต้องทะเลาะกันบ้านแตกนะคะ อ่ะโอเค ถ้าไม่แน่ใจมาดูดวงส่วนตัวดีกว่า นะคะ นะมาเช็คกับดวงส่วนตัวดีกว่านะคะเพราะนี่มันดวงทั่วไปด้วยนะแต่บางทีแกเข้าใจแหละบางคนดวงทั่วไปมันก็ตรงทุกวีคเลยแต่ก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่านะอาจจะเย็นๆนะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นครอบครัวของพวกคุณทั้งสองครอบครัวจะช่วยกันประสานรอยร้าวความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ มันสำเร็จหรือเปล่า มันมีโอกาสสำเร็จนะคะมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะได้กลับมาคุยกันกลับมาหากันอาจจะเป็นเพื่อน หรือเป็นคนในครอบครัวที่คอยช่วยเหลือดูแล เนี่ยไพ่6ถ้วยเห็นไหมความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นความสัมพันธ์จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งไพ่ Strength นะคะแต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมนะกลับมาก็คือฉันจะเป็นผู้นำเธอจะเป็นผู้นำ นะคะ สุดท้าย relationship นี้จะเป็นยังไงคะกับคนมีคู่ ก็พยายามที่จะปรับตัวกันบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์บางท่านคุยกับชาวราศีธนูคุณทั้งสองคนพยายามที่จะปรับตัวกันแต่ปรับตัวไม่นานก็มีเรื่องระหองระแหงกันอีกนะคะ มีเรื่องระหองระแหงกันอีกเกิดขึ้นแบบกระทันหันอีกแล้ว นะคะ เนี่ยคนที่เคยเป็นประเด็นจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนมีคนอื่น หรือเขาเองก็อาจจะเป็นคนไปมีคนอื่นคนที่เคยเป็นประเด็นเป็นมือที่3จะกลับเข้ามา ทำให้มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแต่ครอบครัวของพวกคุณหรือคนที่รักพวกคุณจะเข้ามาช่วยเหลือความสัมพันธ์นี้ให้ได้กระทันหันแต่ความรู้สึกมันเสียไปแล้วอะในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไง ก็ยังมีความที่แบบตึงๆใส่กันอยู่นะแต่ก็กลับมารักกันแล้วแหละนะคะแต่ก็ตึงๆกันอยู่ มีความตึงๆมึนๆอะไรกันอยู่นะ อ่ะโอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้เลยนะขอดูเมสเสจหนึ่งใบ ที่คนรักของคุณอยากบอกคุณหน่อย Justice เขาขอความยุติธรรมกับคุณค่ะ เขาขอความยุติธรรมกับคุณในทุกๆเรื่องเพราะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้รับความยุติธรรมไงมันเลยทำให้เขาต้องไปทำผิดอะไรประมาณนี้ นะคะอ่ะวิจารณญาณนะต้องฟังเราใช้วิจารณญาณนะคุณมีอะไรอยากบอกคนรักของคุณคะ6เหรียญ คุณทำไมหมอได้ทรายได้ว่าคุณไม่รู้ไม่ชี้อ่ะแต่คุณจะทำตัวเองให้มันดีขึ้นอ่ะ คุณจะตั้งใจทำงานเก็บเงินแล้วก็ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขอะนะคะคุณไม่มีอะไรอยากจะบอกเขาเลย นะ โอเค อ่ะประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะกับคนมีคู่ค่ะ การงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะไพ่ใบแรกนะคะไพ่ The Emperor มาดูกัน ว้าว คุณจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่นะคะ จากผู้ใหญ่หรือโปรเจกต์ที่คุณรอคอยอยู่ นี่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน ใครหางานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้งานตามที่ประสงค์เป้าประสงค์เอาไว้ โปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์งานที่รออยู่การอนุมัติ ต่างๆนะคะ ในเรื่องของงานมีโอกาสที่จะได้แม้แต่อนุมัติเรื่องการเงินด้วยซ้ำการอนุมัติเรื่องการเงินอะไรต่างๆ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดี ได้รับการอนุมัตินะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้ท้าทาย มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนมีชื่อเสียง ผู้ใหญ่ในวงการที่คุณทำงานอยู่นั้นๆนะคะ แล้วมีอะไรอีก ช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางบ่อยเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ เพื่อเข้าหา contact connection นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย นี่ไง มีชื่อเสียงมีเครดิตเพิ่มขึ้นมา The Star นะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาดีนะคะ แล้วก็ เฉลียวฉลาดหาความรู้เข้าไว้เยอะๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมากหน้าหลายตา พยายามเข้ามาขอร่วมงานกับคุณ อยากทำงานกับคุณนะคะ ขอดูต่อ แต่ในขณะเดียวกันปัญหาเก่าๆก็จะต้องมีการกลับมาให้คุณจะต้องสะสางแล้วก็แก้ไขเรื่องลูกน้องบริวารเรื่องเก่าๆอะไรต่างๆ แต่ถามว่าแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ค่ะ เพราะปัญหาเหล่านี้มันเหมือนเป็นปัญหาที่อยู่มายาวนานแล้วนะคะ ไม่ว่าปัญหาเรื่องลูกน้องปัญหาเรื่องหนี้สินของลูกน้องปัญหาเรื่อง ของคนในบ้านบริวารต่างๆคู่หุ้นค้าคู่ค้าหุ้นส่วนเก่าๆแต่ก็จะสะสางกันได้ นะคะ จะจบไปในท้ายที่สุดไพ่ The Death ออกมานะ อ่ะต่อไปค่ะ การเงินค่ะ โอ้ จริงๆใบนี้สมบูรณ์พร้อมนะมีกินมีใช้มีจ่าย มีการแลกเปลี่ยนการเงินกันนะคะ ยื่นหมูยื่นแมวกันในเรื่องของผลประโยชน์เราก็จะสำเร็จลงตัวไปได้ด้วยดีนะคะ มีโชคไหม อ้าวมีนะมีเกณฑ์มีโชคนะคะแต่ว่า เป็นความฝันน่ะ <laughs> อาจจะมาจากความฝันหรือสิ่งที่เราไปสัมผัสได้ ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้แปลว่าไม่ได้มีทุกคนนะคะ แต่ในบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากความฝันจากสิ่งที่สัมผัสได้แต่มันก็มีแนวโน้มว่าโชคอ่ะไม่ได้ถ้าเป็นไพ่ The Heart Bitten อ่ะมันเป็นโชคของความลึกลับซึ่งมันเป็นความหมายที่ว่าบางคนก็ได้โชคเรื่องหวย ถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่เนาะแต่บางคนก็ได้โชคจากการงานจากคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เบื้องหลังมีคนคอย support เรื่องเงินเงินที่รอคอยมีหวังเงินที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้ นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎการงานการเงินค่ะ